สระบุรีอีกแล้ว ที่ไม่ควรพลาดอย่างยิ่งที่นี่วัดเชิงเขา ผมว่าทางเข้าเขามีความร่มรื่นมากนะครับ ดูดูภายในมีน้ำตกด้วยทุกคน โอ้โห ไม่อยากเชื่อว่าที่นี่เขาได้สร้างน้ำตกจำลองขึ้นมาภายในวัด และก็ที่สำคัญทุกคนบรรยากาศร่มรื่นมากๆเลยครับ อีกแล้วทุกคนมาวัดสวยอีกแล้วครับ ไม่เคยนึกเลยว่าจะเจอวัดสวยๆอย่างนี้ฮะ วัดเชิงเขา สระบุรีอีกแล้ว ไม่คิดว่าสระบุรีจะมีอย่างนี้ฮะ สวยงามมาก ว้าวร่มรื่นมากๆอุ้ย น้ำตกลงรู ว้าว โอ้โห น้ำตกลงรู สวยครับทุกคน ดูที่เขาทำนะครับ ผมว่าที่นี่ไม่แพ้ถ้ำจริงๆเลย ตอนก่อนที่ผมขึ้นมานะฮะ มีคนแม่ค้าเขาบอกผมว่าภายในยิ่งกว่าถ้ำจริงๆ งั้นเราไปเลย ตามคุณป้าเสื้อเขียวแมงทับไป โอ้อ้าวมืดเลยทีนี้ มืดโบเลย ทางนี้จะเป็นทางที่แม่ค้าเขาบอกเมื่อกี้ให้ขึ้นลิฟต์นะ โอ้สวยงามครับ อุ้ยใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า อ๋อ นี่ทางขึ้นลิฟต์อยู่ตรงนี้ฮะ มีลิฟต์ให้ขึ้นด้วย เดี๋ยวเราขึ้นลิฟต์ดีกว่า ว้าว สวยจังเลย สวยจริงๆครับ นี่คือบรรยากาศสระบุรี มุมนี้ทางทิศตะวันออกนะฮะ มองไปเห็นพระพุทธฉายนู่นเลยฮะ ที่สำคัญนะครับทุกคน บรรยากาศสวยมากๆ วัดนะครับ เจดีย์ด้านบนทำให้เรานึกถึงหนังเรื่องดราก้อนบอลเลยทุกคน สวยจริงๆครับ ช่วงนี้ยิ่งเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่บนชั้นห้า สูงสุดก็คือเจดีย์นะครับ คือเราขึ้นมาชั้นห้านะฮะเดินรอบๆตอนนี้เดินย้อนแสงนะครับทุกคน ไปดูป้าเขาตีระฆัง เคาะระฆังนะครับ ทุกคนครับที่ผมบอกว่า เหมือนเหมือนหนังเรื่องดราก้อนบอลก็คือ สวรรค์ของเทพเจ้าดราก้อนบอลนะครับใครใครเคยดูบ้างครับ ทุกคนครับผมคิดว่าเป็นวัดธรรมดาธรรมดาที่เห็นมองจากข้างล่างขึ้นมาด้านบนพอขึ้นมาด้านบนครับสุดเซอร์ไพรส์มากๆทุกคนลองมาแวะได้นะครับ ที่วัดแห่งนี้ครับจังหวัดสระบุรี วัดนี้มีชื่อว่าวัดเชิงเขานะครับทุกคน สวยมากครับด้านบนลมเย็นสบายมากสวยจริงๆครับ อืมสวยจริงเลย บ๊ายบายด้วยบ๊ายบายยกบ๊ายบาย น่าจะยืนตากแดดมั่งนะ จะได้สวยๆหน่อย โอ้สวยจุงเบย ขอแค่มีบันไดไปหมดฮะตอนนี้ นี่เป็นป้อมที่อยู่ด้านทิศตะวันตก มีป้อมให้ขึ้นแล้วก็ขึ้นมาขึ้นตามภาษาเรานี่แหละ โอ้โห จะสูงไปไหนเนี่ยมองไปข้างล่างฮะเห็นวิวที่อยู่ข้างล่างสวยงามครับ นู่นรถวิ่งกันอยู่นู่น กรุงเทพเราอยู่ทางโน้นฮะกรุงเทพอยู่ทางโน้น เรามาโลกจิตซะด้วยเห็นบันไดเราชอบปีน มีบันไดขึ้นเขาลงห้วยปีนหมดครับ โอ้โหสวยงามจริงๆ
นู่นเขานู้นเขาลิงที่เราขึ้นหรือเปล่าไกลๆนู่น
ว้า โอ้โหมุมนี้ยิ่งสวยงามทุกคนมองเห็น สามร้อยหกสิบองศาครับ สวยงามจริงๆยิ่งเป็นมุมนี้ครับผมถ่ายแล้วถ่ายอีกผมชมแล้วชมอีกบอกว่าสวยสวยๆนะครับทุกคนสวยจริงๆครับ สวยงามมากเลยครับทุกคน ด้านหน้าผมก็จะเป็นทางลงน่าจะเป็นทางลงนะ แต่เป็นทางลงเป็นรูปไก่ฮะสองข้างหันหลังชนกันสวยงามมากๆเลยครับ แต่ก่อนที่จะลงเข้าไหว้พระด้านในเจดีย์ใหญ่ดีกว่า ก่อนนะครับก่อนที่จะไปนะฮะ ตรงนี้จะเป็นพระตามวันเกิดนะครับ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะครับ ก็เราเข้ามานะครับ เราก็ใช้เสียงดังไม่ได้ที่สำคัญอยู่ด้านบนตอนนี้นะครับตอนนี้ลมแรงมากเลยนะครับ พระประธานองค์ใหญ่ สวยงามครับองค์สีทอง ด้านบนก็สวยงามนะครับมีลายวิจิตร นะครับองค์ใหญ่นะครับที่เราเห็นอยู่นี้นะครับสูงประมาณยี่สิบเมตรได้ครับท่านผู้ชม ต้องบอกครับผมแหงนหน้าขึ้นดูผมรู้สึก มีความประทับใจมากๆกับการสร้างนะครับ ต้องบอกเลยนะครับนี่คือฝีมือของหลวงพ่อรวยนะครับ นี่ครับรูปภาพของหลวงพ่อรวยผู้ที่สร้างวัดแห่งนี้ครับ และนี่คือประตูด้านที่เราเข้ามาตอนแรกนะครับเป็นรูปของอ่าเป็นการแกะสลักมากกว่านะครับแกะสลักทองเหลืองนะครับ เป็นรูปปั้นของท้าวเวสสุวรรณหรือยักษ์เฝ้าซุ้มประตูนะครับ ทุกคนครับ ทุกคนรู้จักหลวงพ่อรวยดีนะที่นี่หลวงพ่อรวยเป็นคนสร้างนะครับที่เราเห็นด้านหน้าผมตอนนี้เป็นสเตนเลสทั้งนั้นนะครับ ที่เราเห็นเป็นสเตนเลสลายสีแบบนี้ทุกคนสแตนเลสล้วนๆ ถ้าใครชอบบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ของหลวงพ่อรวยนะครับจะรู้เลยว่ากำไร ข้อแขนแหวนอะไรต่างๆนานาจะเป็นลักษณะอย่างนี้เลยครับทุกคน อย่างเสาต้นนี้เหมือนกันครับสแตนเลสล้วนๆโอ้โหสวยงามมากครับเป็นสแตนเลส คือเขา พูดง่ายๆอ่ะคือเขาจะมีบล็อกของเขาก็คือแกะสลักเป็นสแตนเลสนะครับ เป็นของหลวงพ่อรวยทั้งหมดเลยครับ บรรยากาศในวัดผมต้องบอกเลยครับว่าสวยงามสวยจริงๆครับ นี่ขนาดตอนนี้ลมยังพัด ลมแรงมากครับด้านบนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นด้านล่างนะครับเราจะมองเห็นนักท่องเที่ยวที่อยู่ด้านล่างนะครับตรงจุดที่เราจะลงไปด้านล่างอีกครั้งหนึ่งนะครับ ได้เวลาลงแล้วครับ ขอทางหน่อยนะครับ ป้าเขาบอกว่าหลายต่อหลายครั้งที่ขึ้นวัดขึ้นบันไดรู้สึกเหนื่อยนะครับ แต่มาที่นี่ลงบันไดที่นี่ป้าเขาบอกว่า ไม่เหนื่อยเลย เป็นเพราะว่าบันไดอาจจะไม่ชันไม่สูงมากนะครับ แต่ก็ดีแล้วครับอย่าเหนื่อยเลยครับ เที่ยววัดก็อย่างนี้แหละครับ ไปทุกคนเดินตามป้าลงไปครับต่อไปผมจะไปชั้นที่สี่นะครับสี่ สาม สองไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าผมขึ้นลิฟต์มาชั้นห้าเขาบอกว่าให้ขึ้นชั้นห้ามาเป็นจุดสูงสุดแล้วก็ลงไปชั้นสี่นะครับ จริงๆเมื่อก่อนนี้วัดนี้ชื่อว่าวัดเขาดินนะครับทุกคนผมไม่รู้ว่าเขาเปลี่ยนชื่อกันตอนไหนผมไม่รู้ประวัติทั้งสิ้นนะครับผมรู้แค่ว่า เป็นวัดที่หลวงพ่อรวยเป็นคนก่อตั้งสร้างขึ้นมานะครับ และปัจจุบันนี้นะครับวัดเขาดินแห่งนี้ได้เปลี่ยนชื่อเป็นวัดเชิงเขาตั้งแต่เมื่อไหร่ผมก็ไม่รู้รู้แค่ว่ามีถ้ำน่ารักสวยๆไปดูกันเลยครับ โห ห้องนี้ทำไมเงียบจัง มีถ้ำ พุทธเศรษฐี นาคราชด้วย โหเงียบมาก มีถ้ำเล็กๆด้วยมีน้องเป็ด น้องเชิงเขา เชิญให้ลงถ้ำ ลงถ้ำกันดีกว่า เฮ้ยมีแสงไฟเดินด้วยเย็นสบายเลย เฮ้ยทุกคนถ้ำสวยดีอ่ะ เฮ้ยถ้ำน่ารักด้วย โอ้โหเฮ้ย ผมว่าตรงนี้ได้ฟินมากเลย ได้ feel สุดทุกคนตอนนี้โอ้โห เฮ้ยชอบเลยอ่ะ มาเถอะทุกคนมาเถอะครับ ถ้ำนี้น่ารักมากเลยเป็นถ้ำทำขึ้นด้วยฝีมือคนนะฮะแต่ว่าโคตรน่ารักเลย สวยด้วย เย็นสบายครับเย็นมากๆเลย ดูป้าเขาฮะกลายเป็นเด็กเมื่อวานซืนไปเลย เฮ้ยสวยจริงๆทุกคน ดูด้านล่างจะเป็นยังไงไปดูดิ เฮ้ยสวยสวยสวย อ๋อเจอ อ่า นี่ โอ้ยสวยสวยสวย
หนึ่งสองสาม
ว้าว
อีกรูป หนึ่งสองสาม โอเค
ได้เอาไปทางนู้นพี่บางมาพี่ปอมาถ่ายบ้าง
เออนะ
พี่ปอ
ไม่ใช่ไงมีน้ำตกไง
โอ้ย โอ้ทุกคนต้องบอกเลยว่าสวยมากฮะ ไม่อยากเชื่อเลยฮะว่า ใครผ่านไปผ่านมาแวะเถอะครับคุ้มจริงๆ โอ้ สวยมากครับทุกคน ที่เราเห็นนะทุกคนเหมือนเหมือนเป็นหินย้อยนะฮะแต่นี่คือฝีมือมนุษย์ทำนะฮะ สวยงามที่สำคัญผมว่าน่ารักดีอ่ะเป็นถ้ำที่น่ารักมากๆสวยด้วยครับ เมื่อกี้เราลงมาทางโน้นนะแล้วก็เราก็จะไปทางหนึ่ง ก็คือทางนี้ครับ เนี่ยฮะทางนี้ครับป้าครับบอกให้ตามมาไปตามไปเลยครับ นี่คือทางออกอีกทางหนึ่ง เฮ้ย ได้ยินเสียงน้ำตกด้วย อ้าวเฮ้ย โอ้โหสวยมากทุกคน สวยจริงๆทางเดินจะมีลูกกรงเป็นแบบนี้นะฮะ อ๋อมีน้ำตก น้ำตกด้วย สวยครับนี่คือน้ำตกนี่นี่นี่น้ำตก โอ้ จะมีหินย้อยครับ สวยจริงๆไม่อยากเชื่อว่านี่คือถ้ำวัดเชิงเขา โหน้ำตกครับโน่นฮะ ฝั่งมันจะเป็นน้ำตกไหลพุ่งเลย อือหือ อ้าวมืดแล้วครับตอนนี้มืดมาก ก็ไปพบแสงสว่างฝั่งโน้น อ๋อเจอป้านั่งอยู่พอดีเลยกับแสงสีแดงสวยครับ โหตรงนี้สวยมากครับทุกคน เฮ้ย เป็นอะไรที่ผมว่า เกินเกินเกินคิดเกินคาดที่เราเข้ามาวันนี้ฮะ ดูหินย้อยที่เขาทำฮะสวยจริงๆครับ โอ้สวยมากสวยมาก ว้าวสวยจริงๆ ไปไปต่อไปต่อ อืม ว้าวมีน้ำตกตลอดทางฮะ อืม แล้วก็เดินไปตามนักท่องเที่ยวเข้าไปนะฮะ สวยงาม เฮ้ยมีทางขึ้นด้วย อ๋อนี่ไงถวายสังฆทานร่วมบูชา อ่า
ไม่จะได้หาย
เดี๋ยวส่งรองเท้าให้ก่อน ระวังลื่นรองเท้าอ่ะ
อืม
ลื่นไประวังหินแตกนะเว้ย พี่โตพี่โตมานี่ลำบากเลยเนี่ย เข้ามานี่ลำบาก
มันมืดมองไม่เห็นนั่นเอง
สว่างเลยลำบากเลย
โอ้โหทุกคน นี่คือจุดที่เราคาดไม่ถึงอีกจุดหนึ่งครับขึ้นมา ดูครับ เราขึ้นมาอย่างช้าๆครับบนลานปูนที่สงบ เราเห็นเศียรพระพุทธรูปครับและมีกรงจักรด้วยองค์ใหญ่ๆครับ พระพักตร์หน้าตาสวยงามมากครับทุกคน โอ้ โห งามมากๆ ว้าว โหทุกคนบอกเลยครับหลงรักที่นี่เลยอ่ะ ทำได้สวยมากครับ สวยจริงๆว้าวสวยมากสวยมาก โหไม่อยากเชื่อครับ นี่คือฝีมือมนุษย์ ทำได้สวยจริงๆโห ก็ตอนนี้เราก็ไปตามนักท่องเที่ยวเข้ามาด้วยกันนะฮะ ที่ขึ้นลิฟต์มาด้วยกันเมื่อกี้เนี่ย เราก็เดินตามเสียงเข้าไปครับ อากาศบรรยากาศก็มืดๆหน่อยนะครับแต่ว่าก็ต้องเดินด้วยความระมัดระวังครับ โดยเฉพาะผมนี่แหละ โอ้ สวยครับสวยครับอ้าวมืดอีกแล้ว มืดอีกแล้วอ่ามีแสงสว่างให้เห็นด้วย ว้าวสวยครับตรงนี้สวยครับสวยครับ อืม เป็นการโยนเหรียญใส่บาตรนะครับตรงนี้บาตรที่อยู่น้ำตกฝั่งโน้นฮะข้างหน้าจะเป็นนาคราชสวยงามมากครับ สวยงามครับ
ไปไหนเลยเนี่ย ไม่ลง ไม่ลง ถ้าลงน้ำมันจะบุ๋ม
เออ ดูนี่ดูฝีมือนี่ดูดูดูแล้วจำไว้ด้วยนะ ดูดูให้เดี๋ยวดิ เห็นป่ะตกลงไปเลย เอาไปแล้ว
นี่คือการโยนเหรียญใส่บาตรนะครับที่อยู่ตรงชานน้ำตกอ้าวลงเลยแม่นมากครับเมื่อกี้เนี่ยแม่นลงเรียบร้อยฮะ โอ้ อืม
เดี๋ยวไป
<laughs> อ่าลงแล้ว โยนลงแล้วฮะเมื่อกี้คนไหนที่โยนไม่ลงบาทก็มาลงอยู่ตรงนี้ฮะเนี่ยฮะ นี่เพียบเลย อ่ะไปต่อครับทุกคนไปต่อครับ อ้าว เขาทำได้สวยงามมากครับทุกคน ป้าเขาดีใจเขาโยนเหรียญลงบาทได้ น้ำกระเด็นกระจายเลยไปไปในความมืดกันต่ออ้าวป้าหาย แล้วก็ไปต่อครับทุกคน ว้าว ทุกที่สวยหมดเลยครับเฮ้ยทำไมสวยอย่างนี้เราพลาดได้ไงเนี่ยทั้งๆที่เราเคยมาแล้วนะ ไม่ใช่มาที่นี่ฮะแต่ผ่านครับ ว้าวดูสิครับทุกคน สวยงามจริงๆโอ้โหสวยงามสุดๆเลย ไป ไปต่อในรูมืดๆนี่แหละเนี่ยฮะ มืดมากแต่เราก็พยายามเดินแบบย่องเบาย่องเบานิดๆเพราะว่ามันมืดนะครับอ่าแล้วก็จะพบแสงสว่างแบบนี้ว้าวสวยครับ ว้าว สวยงามมากทุกคน โอ้เจออีกแล้ว ไม่มีอะไรใช่ป่ะ ไม่มีอะไรฮะตรงเนี้ย ว้าวไป เดินต่อครับตาม นักท่องเที่ยวญาติผู้ใหญ่เข้าไปครับ โอ้เขาทำสวยจริงๆครับ มีที่นั่งที่อะไรพักผ่อนแล้วก็มีแสงไฟนี่คือทางออกนะครับ ก็ใกล้จะหมดถ้ำแล้วมั้ง เห็นมีไฟทางออก สวยงามครับทุกคน เพื่อนๆทุกคนฮะผมว่าที่นี่นะ เป็นอะไรที่ไม่ควรพลาดอย่างยิ่งที่นี่วัดเชิงเขาครับจังหวัด จังหวัดสระบุรีครับ ใครมาแล้วไม่ควรพลาดครับสวยจริงๆผมอยากให้ทุกคนได้มาเที่ยวนะ เป็นวัดที่หลวงพ่อรวยเป็นคนเป็นคนสร้างนะครับเป็นคนที่ออกความคิดออกทุกอย่างนะครับก็คือหลวงพ่อรวยเป็นคนคิดสร้างนะครับ ก็ครั้งหนึ่งในชีวิตก็ลองมาดูครับ รับรองว่ามาแล้วถูกใจกับถ้ำประติมากรรมถ้ำเล็กๆนะครับไม่ใหญ่แต่สุดฟินเวอร์มากเลยครับถ้ำเล็กๆแห่งนี้ ด้านบนมีเจดีย์องค์ใหญ่ด้านล่างมีถ้ำสุดอลังการแปลกหูแปลกตาสวยต้องบอกว่าสวยมากๆทุกคนมาแล้วไม่ควรพลาดอย่าผ่านนะครับแวะแวะแวะห้ามผ่านเด็ดขาดครับทุกคน ไปต่อครับ ว้าว อ๋อเป็นทางออกแล้วครับตอนนี้ ทางออกก็ขึ้นมาหน่อยๆก็ตามแสงไฟสีเหลืองๆส้มๆนี่แหละฮะ สวยงามจริงครับทุกคน เอาไหนอ่ะ อ๋อทางตันทางเนี้ยต้องไปทางเนี้ย อ่าไปตามแสงไฟครับ เนี่ยมีลูกศรชี้ขึ้นด้วยก็แสดงว่านี่คือทางออกร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ว้าวก็มีบันไดขึ้นอีกครับชันเอาเรื่องแต่ก็น่ารักครับ บรรยากาศดีมากๆไม่ร้อนครับทุกคน มาเถอะนี่คือสระบุรี ใกล้กรุงเทพแค่นี้สวยงามจริงๆแล้วจะโผล่ตรงไหน โผล่ตรงหินตาหินยายครับ ว้าว อืม ว้าว ก็สรุปโผล่ที่เดิม สวยงาม ตอนที่เรามาเราลงทางนู้นเนาะ ลงมาข้างล่างบนตรงนี้เป็นถ้ำสวยงามจริงๆครับ แค่นี้นะฮะดูด้านบนสิครับ สวยจริงๆครับประติมากรรมโอ้โห นี่คือหินตาหินยาย เราไปดูใกล้ๆครับ หินตาหินยาย ก็แน่นอนครับ ลุงเจ็ดสี เต็มหมดแล้วครับตอนนี้ที่วัดเชิงเขา เราป้าเราก็จะ บูชาหินตาหินยายแล้วครับอย่าว่าแต่ป้าเลยผมก็ด้วยแหละมาทั้งทีเราก็ต้องเอาบุญไปฝากทุกคนด้วยครับ ผมไหว้พระแป๊บหนึ่งเนาะ ทุกคนครับ ก็สรุปแล้วนะคือว่าที่นี่วัดเชิงเขาเนี่ยเขาจะมีงานประจำปีวันที่ วันที่เท่าไหร่นะบ้านะ วันที่สามสิบเอ็ดมกราครับถึงวันที่สิบหกกุมภาก็มีระยะเวลา สิบห้าถึงสิบหก วันนะครับ ให้มาเที่ยวได้เลยปิดสี่ทุ่มของทุกวันนะครับ ที่วัดแห่งนี้ผมคนนึงแหละต้องมา และผมก็เชิญชวนเพื่อนๆทุกคนให้มาด้วยนะครับอย่าลืมนะครับที่วัดเชิงเขาครับ ก็ได้เวลาออกมาก็เดินตามเดินตามป้าเสื้อเขียวๆนี้ไปครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลานโพนะครับ ลาน ต้นพระศรีมหาโพธิ์ครับ นี่เป็นทางลงนะครับทุกคน โหทำร่มรื่นมากครับที่นี่ปิดห้าโมงเย็นนะครับ มีชักลอกอะไรเนี่ยเอ่ยเราไม่รู้นะครับมีชักลอกด้วย ไปลงครับ วิหารหลวงพ่อรวย นี่คือวิหารหลวงพ่อรวย ครับผม มาไม่ทันนะป้า <laughs> ครับผม โอ้โหฝั่งมันเป็นน้ำตกฮะ สวยงามมาก โอ้ ครับไม่เป็นไรป้า เดี๋ยวผมมาใหม่ ครับ โอ้มุมนี้ก็สวย สวยครับทุกคน ครับ อ่า โอ้ โอ้ bye bye ด้วยนะ bye bye ด้วย bye bye ด้วยโอ้ โอ้ ตรงนี้ก็มีน้ำตกด้วยโอ้สวยงามจริงๆครับ อ้าว นี่คือ ตรงนี้จะเป็นอะไรอ่ะ ตรงนี้จะเป็น พระสังกระจายครับ อ่า มีพระสังกระจายให้เราได้กราบไหว้บูชาด้วยนะครับมีคาถาด้วย นี่ฮะพระสังกระจาย ต้องบอกว่าพลาดอย่างแรง แต่วันนี้คงไม่พลาดหรอกถึงแบตกล้องจะหมดแต่ผมก็มีสำรองครับมีสำรอง รับรองได้ภาพสวยๆไปฝากทุกคนแน่ๆครับวันนี้ เนี่ยป้าเรามาป้าเราก็ได้บุญได้กุศลไปเผื่อแผ่เพื่อนๆที่ทุกคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับได้บุญได้กุศลทุกคนครับ ว่างๆแวะมาเที่ยวนะครับบุญประจำปีของที่นี่เขาจะมีจัดขึ้นวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดถึงวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเปิดตั้งแต่ หกโมงเช้ายันถึงห้าทุ่มอ่าสี่ทุ่มครับ เวลาปิด ผมเชื่อว่าสวยงามมากๆถ้าใครอยากจะมาก็มาในเวลาที่ผมกำหนดไว้นี่เลยรับรองนะครับว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน เจอกันในงานเที่ยววันที่ สามสิบมกราคมถึง สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ